เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยโอ้ my god มึงแหลกจังวะนะครับผมอยู่ใน Minecraft นี่เกม Skywars นั่นเองนะครับผมเราจะมาล้างแค้นจากเอ่อ คลิปทดสอบใช่ไหมเฮ้ยไอ้สองเอ็งกล้าฆ่าพี่ขนาดนั้นเลยสองปฏิโทโททั้งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะครับผมไม่รู้ว่าจะล้างแค้นคืนได้หรือเปล่า ถ้าเราจะล้างแค้นนี่ต้องทำยังไง อืมนะฮะก็ ต้องใช้น้ำครับผม <laughs> ล้างแค้นไอ้เฮียโดนด่าไหมนะกูเล่นมุกเนี่ยโอเคไม่เป็นไร <laughs> มา enchant ก่อนเลย ดาบ enchant หนึ่งอันแล้วก็ ต่อบล็อกขึ้นไปข้างบน แล้วก็ต่อยาวๆได้ไหมเฮ้ยจึ๊บไม่มีใครมาไม่มีใครเห็น thank you ขอฮิวด้วยนะครับแล้วก็ เอ่อวิ่งมาดูซิว่าเขาจะบวกกับเราไหมแน่แน่แน่โอ้โหข้างหน้าข้างหลังมาเป็นอูมามิ เรียบร้อยตายหนึ่งครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราก็ฆ่าตายหนึ่งคนวะ เฮ้ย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  อะ อะไรเฮ้ยคิดจะมาฆ่ากันเหรอ ไอ้สองอย่าทำกันจังสั้นมันบดีไอ้สอง มาดิมา มาดิมามามาจะตีให้ตกเลยมา จะทำกันอย่างสั้นมันบดีมันบดีจักหน่อยจักหน่อยเลยอย่าเพิ่งเข้ามานะเฮ้ย เปิดดิไม่มีเลยอะไรเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมวิ่งเร็วเกินเกินเดี๋ยวนะ ทำไมมัน ไอ้เดี๋ยวอยู่เวอร์ชันอะไรวะเนี่ยอ๋อผมก็ว่าอยู่แต่มันเป็นอย่างนี้ ผมอยู่เวอร์ชันอะไรนะเรียกว่า หนึ่งจุดสิบ เออลืมเปลี่ยนเวอร์ชันว่ะอ้าวชิบหายแล้วลืมเปลี่ยนเวอร์ชันเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรครับผมเราจะมาค่ายนี่ฮะ มามา มามามาแต่ว่าผมคิดว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ นี่มันน่าจะฟันช้ากว่าเวอร์ชันอ่า หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นะครับแต่ว่าไม่เกี่ยวหรอกมั้งมันอยู่ที่คนตีมากกว่าเข้าใจไหมเฮียเรียบร้อยตกไปตาย อือหือเก็บไปหนึ่งซากศพ โอ๊ยนี่ไงยำครบยำครบเอาดิเอาดิมาชุดไม่ enchant เหรอชุดเหล็กเราก็สู้ได้ เรียบร้อยครับผม อือหือพลุนี่ขึ้นบนฟ้า <laughs> พลุนี่ขึ้นบนฟ้าเลยเออขึ้นบนฟ้าสง่าราศี โอเคปะ โดดชึบมา มาเราต้องมาล้างแค้นสกายวอลหน่อยละ แม่รอบนั้นเอาซะเราเจ็บเลย เออไม่ได้ตั้งตัวเลยเนี่ยหลายคนบอกพี่เว็บครับทำไมไม่ใส่ texture pack เออ texture pack มันอยู่อีกคอมนึงครับผมขี้เกียจไปโหลดมาใหม่ครับผม แล้วก็มีหลายคนบอกว่าพี่เว็บครับทำไมไม่อัดคลิป Minecraft ในมือถือล่ะครับ ก็ลองอัดแล้วฮะแต่ lag เชี่ยๆเลยครับผมอืมนั่นแหละก็เลยไม่อัดเลยครับผม เออไม่อัดเลยครับโอ้ยรอบนี้ได้ของดีว่ะ ของดีเฟอร์เดี๋ยวนะ ใช่นี้สิ แล้วทำไมเราไม่มีบล็อกเลยวะเนี่ย นะกินก่อนเออเรียบร้อยอิ่ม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 เลย ข้างบนมีอะไรไหม มันไปเกาะคนโอ้ยโอ้โหมึงใครยิงเดี๋ยวใครยิงอ๋อได้ ได้กับพี่ชายพี่ชายกล้ายิงผมเลยครับ เดี๋ยวนะเก็บมาสิ แปรรูป พี่ชายทำไมยิงผมจังสั้น ผมเออ ผมทำอะไรให้พี่ชายทำไมพี่ชายถึงยิงผมจังสั้น มันบอดีนะฮู้บอ เดี๋ยวนะ โอเค เฮ้ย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 จึ๊บเอามันโดดมาได้เลยเหรอ เอาไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ผมนอนนาโอ้ยเดี๋ยว มึงฆ่าเขาตายเลย ได้ได้ โอ้ยได้ได้ได้ ได้เดี๋ยวเราได้บวกกันได้ เอ้ยมึงจะลงมาทำไม เอาแล้วจะติดอะไรแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันจะมาไหมมา มาดิเจ๋งจริงก็ลงมา เออ เจ๋งจริงก็ลงมาเขาไม่อยู่หรอกข้างบนน่ะ เขาอยู่ข้างล่างกัน มาดิมาเจ๋งจริงก็ลงมามา เจ๋งจริงก็ลงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไรแล้วอะไรหลายรอบหลายทีหลายรอบหลายทีมึงหลายรอบหลายทีเหรอฮะ โอเคยิงชาวบ้านจะช่องเข้าไปมั่ว มั่วเลย มา น้อยดาบแล้วก็น่าจะโหดกว่านะ อืมธนูหมดครับผมไม่งั้นมันไม่กล้าลงมาหรอกครับ <laughs> เออธนูมันหมดครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะใจเย็นเอ้ยตรงนี้เราไปได้นี่หว่า ตรงนี้น่าจะไปได้นะครับ ขอให้ไปได้แล้วกันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหธนูไฟเฉียวหลังเอ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 มึงยิงมาเป็น slow motion โอ้โดดโดดล่องกลางโอ้ยหลบทางซ้ายอ่ะหลบทางขวา อ่ะอ่ะหลบตรงกลางโอ้แต่โดนว่ะเออดอกนี้โดนว่ะเออโอ้ธนูธรรมดาก็อย่างจริงๆเฮ้ยอะไร อะไรพี่ แม่ ทำไมถึงคิดจะฆ่ากันอย่างสั้นล่ะ เดี๋ยวนะ อย่าฆ่ากันเลยปล่อยฉันไปเถอะฉันเป็นคนดีนะ คนดีที่ฆ่าทุกคน มา เราคือสายแอบครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราจะเป็นทันเดอร์ครับผมสาย last last shot last shot เลยเออเราเป็นทันเดอร์สาย last ไม่เห็นเราใช่ไหม หวังว่ามันจะไม่เห็นเราในตัวนี้ ผมว่าเราว่ามันไม่น่าจะเห็นเราครับอย่าเพิ่งหันหน้ามานะอย่าเพิ่งหันหน้าบอกว่าอย่าเพิ่งหันหน้ามาไงเล่า ฮะทำอะไรไว้ก็ไปรับกรรมซะ อะโถยืนยืนยืนบื้อเหรอฮะยืนบื้อโชว์โลกเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน ออกมาเลยเฮ้ย เออเจ๋งๆก็ออกมาคนจริงเขาต้องออกมาแล้ว แล้วคนนี้มันไปตรงกลางยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ มันไปตรงกลางไงวะเฮ้ยเฮ้ยหีบหีบหีบ หีบเกาะนี้มีไหมหีบเกาะนี้ไม่มีหีบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องข้ามไปเกาะมันเหรอ เราต้องข้ามมาเกาะเขาเหรอ ปึ๊บยากันไฟ แล้วก็ไม่ไม่มีของดีเลยโอ้โหจะดีใจดีไหมเนี่ย ทิ้งครับผม กินเสร็จแล้วก็ต้องทิ้ง แม่เป็นการทำอ่าตัวเชี่ยอย่างหนึ่ง <laughs> เป็นการทำตัวเชี่ยอย่างหนึ่งเลย วางครับผม enchant you know นี่เลยแล้วก็ อันนี้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย ใจเย็นเฮ้ยอย่าเพิ่งมาฆ่ากันแถวนี้เฮ้ย ปล่อยผมไปเถอะพี่สงสารผมเถอะ ผมกากากเอง อย่าทำอะไรผมเลยนะผมขอร้องโดดไปแล้วโอเค โดดมาได้อยู่ เสียงอะไรดังปุ้มปุ้มปุ้ม อันนี้ไงมีโอ้โหชุดอะไรไม่รู้เนี่ย จะไปงานแฟนซีเลยไงแม่มาเป็นสีสีเลย เฮ้ยมันทำการสร้างป้อมอยู่ข้างบนว่ะ แป๊บนึงนะ มีคนคนเขาสร้างป้อมไว้ข้างบนเนี่ยเราจะไปฆ่าเขายังไงดี เออเหมือนเขาสร้างป้อมไว้ข้างบนน่ะ ไปไปไปใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะ แล้วมันขึ้นไปไงวะเนี่ย เฮ้ย เอ้ยอะไรยิงให้โดนดิ เออแน่จริงผมว่าเราฆ่าตัวนี้ของมันก่อนไหม แน่จริง แน่จริงก็ยิงให้โดน แน่จริงก็ยิงให้โดนเลย ไอ้มึงจะพึ่งไป เอาชิบหาย มาดิมา โอ้โหเดี๋ยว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 เมื่อกี้ลูกซองไข่อะเดี๋ยวทำไมทำไมมึงมาชักจะเยอะเลย ไอ้จึ๊บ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  ไอ้จึ๊บจึ๊บโอ้โหจะจะเผาป่าหรือไงแล้วโอ้โหมีสองตัวก็ไม่บอก อืมเล่นเผาสเกี้ยงเลยนะจ๊ะ แหม เอ้ยอย่าเพิ่งมาฆ่ากันสิ เดี๋ยวตัวนั้นมันมา last shot นะเว้ยเพื่อน เรายังไม่อยากสู้กับนายโอ้ยกระตุกโอ้ยเดี๋ยว บอกว่ายังไม่อยากสู้มันมี Ender Pearl มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย โอ้ มันมี Ender Pearl นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ เออนั่นน่ะ เออเออนั่นน่ะปลามันปลามันโอเค มันมี Ender Pearl ไม่รู้เรื่องไงเหรอ เฮ้ยจึ๊บ โอเคมาอย่างน้อยเราขอแค่ได้สู้ครับผม แค่ได้ขอแค่ได้สู้ก็ดีใจ โอ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมมึงเด้งลงมาข้างล่าง เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวทำไมผมเด้งลงมาข้างล่างอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหกวิเอาเดี๋ยวมา ผมอยากจะเออใครล่วง <laughs> เดี๋ยว เออจะเออเมื่อกี้ใครล่วง เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ใครล่วงวะ ไอ้เพื่อนนายคงไม่ฆ่าเราใช่ไหมเหลือเราแค่สองคนแล้วนะเพื่อนนะ เฮ้ยนายเรารู้ว่าคนนายคนดี เออนายคนดี เรารู้ว่านายไม่ฆ่าเราหรอก เรารู้ว่านายยังเป็นคนดีพอ นายไม่ใช่คนเลวเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยใจเย็นอย่าหันมาตรงกลางนะอย่าหันมาตรง อะไรอะไรแวบแวบ <laughs> แวบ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 อยู่ใส่แวบแวบอยู่หันละเฮ้ย เฮ้ยมันไม่เห็นแล้วเว้ย โอเค อืมอืมอย่าอย่าไอ้เดี๋ยวไม่ไม่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจร่มๆอย่าเพิ่งรีบร้อนเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค แอบอยู่ตรงนี้น่าจะได้ ขอกินนี่หน่อยทิ้ง เรียบร้อยครับผม <laughs> มันพิมพ์อะไรของมัน เฮ้ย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 นายหาเราไม่เจอหรอก เราสายแอบนะเพื่อน นายหาเราไม่เจอหรอกเราจะเรียกมังกรออกมา เออนายรู้จักเพื่อนเราว่ามังกรจอมแก่น มาแล้ว <laughs> มาแล้ว เพื่อนเรามังกรจอมแก่นเลยนะเว้ยเพื่อน มันมาแล้วนะปะเตเตเตเดี๋ยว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 เอ้ยมันมาเลยเราก็ไม่อยากจะไปหามันหรอกเท่าไหร่นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเจอเออเจอเอออืมอะไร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 แล้วอะไรแล้วมาดีละมาดีละเรียบร้อย ลาก่อยมังกรจอมแก่น มันมีแต่ชิงจังจอมแก่นไม่ใช่เหรอ อันนี้มังกรจอมแก่นครับผมสุดยอดมาก thank you แม่มาสร้างความตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นและตื่นเต้นมากเออมังกรครับผมมังกรสุดยอดจริงๆโอเคปะโดดมา ไปเราต้องมาล้างแค้นสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วสองหรือสามวะเออไม่รู้จำไม่ได้ช่างมันปล่อยไป <laughs> ปล่อยไปครับผมจำไม่ได้ก็ปล่อยไปเอออย่าไปสนใจปล่อยไปปล่อยไป อืมรู้สึกเหงื่อตก <laughs> รู้สึกเหงื่อตก โอเคมา อยู่ตรงนี้มีไหมโอ้โห thank you ครับผมสำหรับของ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขึ้นไปดีๆดิ แล้วก็ตรงนี้ล่ะโอ้ยดีว่ะรอบนี้ของดีมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับของดีๆมีคุณภาพ มีอย.ด้วยไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คงไม่มีมาใช่ไหม คงไม่มีมาใช่ไหมเหมือนกับเกาะนี้เขาจะเออ กำลังจะพูดเลยเหมือนกับเขาตาย แต่เขาไม่ได้ตายนะ แต่เขาไม่ได้ตายนะ <laughs> แต่เขาไม่ได้ตายนะ อันนี้เขาวิ่งเราวิ่งไปขู่ใช่ไหมเมื่อกี้เราวิ่งไปขู่ครับเราอย่าไปสนใจเราวิ่งแค่ไปขู่เขาเฉยๆเขาคงไม่ตามเรามาหรอกใช่ไหมอย่าอย่าตามเอ้าเดี๋ยวมึงจะ เกลียดเวลาบล็อกมันดันเรา อะไรเพื่อนเราบอกว่านายอย่าตามเรามาไม่ใช่เหรอโอ้โหโอ้เดี๋ยวมึงตีไกลจังวะ โอ้ยบ้าเอ้ยแพ้จนได้ ว่าจะไม่ว่าจะไม่แพ้แล้วนะ เออว่าจะไม่แพ้แล้วนะอุตส่าห์ว่าจะชนะ อืมอุตส่าห์ว่าจะชนะก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับที่แพ้ไปก็ ก็เพราะความ <laughs> โอ้โหอุตส่าห์ได้ของดีเลยนะ เอออุตส่าห์ได้ของดีแพ้ได้ไงวะ เออนั่นดิอุตส่าห์ได้ของดีเลยนะเว้ยแพ้ได้ไงวะ เอ้ยมันเป็นไปบ่ได้ที่เราต้องแพ้ ชืบ ปั๊บเหล็กเต็มตัวสีนี่ขาวเกลี้ยงเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันรีบไปข้ามค่ากันจังวะ อะไรอะไรเฮียอะไรเฮียโอ้โหเฮียมึงตีตรงนั้นแล้วมึง ฮะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมเฮียหันหน้าไปฝั่งนู้นแล้วกูกระเด็น คืออะไร เฮ้ยสองรอบแล้วนะ <laughs> สองรอบ สองรอบแพ้แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยต้องตั้งสติดีๆก่อนสตาร์ทเดี๋ยวใจเย็นๆเว็บ พุทโธ พุทโธ พุทโธไม่ได้ช่วยอะไรเลย พุทโธบอกตรงๆพุทโธช่วงนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ต้องชนะให้ได้เว้ยเอ้ยนี่มีของป้องกันตัว อี พี อี พี เปิดเอ้ยชุดเกราะครับผมเอ้ยของดีมีคุณธรรม เดี๋ยวนะ ผมไม่ลงมาใช่ไหม ผมกลัวไอ้ฝั่งนู้นมันมันข้ามมาเด็ โอเคเขาไม่มาแล้วครับดีแล้วฮะ ดีแล้วครับผมที่เขาไม่มาเพราะผมเป็นคนเอ้ยจะโหเดี๋ยวมึงไม่มาแต่มึงจะมาด้วยลูกธนูนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวมารยาท คำว่ามารยาท บ้านเมืองมีไหมเนี่ยมารยาทมีไหม <laughs> มารมารยาทมีไหมฮะมึงจะฆ่ามา อะไรอะไร อะไรแล้ว อะไรอะไร อะไรแล้วฮะฮะอะไร จะฆ่ามา มีโอ้โหทำไมเขามีธนูไฟดีจังวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ยอันนั้นเน่ๆทำมันเป็นแอบ ทำมาเป็นแอบว่าสั้นว่าโอเคโอ้โหมันจะขุดหลุมให้เราตกว่ะ แต่เสียใจด้วยนะครับเราไม่ตกครับผม thank you สำหรับชุดเกราะดีๆแต่เรามีแล้วเราไม่ต้องเราไม่ต้องใช้แล้วมั้ง เฮ้ยมา enchant ชุดเกราะไว้ เพิ่มความถึกทนนานไม่ใช่เดี๋ยว มึงพูดเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ยใจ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 เย็นเย็นใจเย็นเฮ้ยจะหลบซ้าย อะหลบขวา อะหลบหน้า อะหลบหลังโถ่เอ้ยอะไรเฮีย เฮียคิดจะบวกเฮียก็คิดโอ้ยเดี๋ยวมึงคิดจะบวกคิดถึงคิดแคทเลยเหรอครับมึงไม่คิดถึงคิดแคทแล้วนี่ไงตบตบไปดิตบไปดิตบไปดิเอาดิเอาดิมามามึงหันมาโอ๊ยทำไมเราตีมันไม่เข้าเอ้าเดี๋ยวมึงตี ไม่โดนเลยเหรอ เฮ้ยไม่เป็นไรชนะแล้วช่วงแรกอะช่วงหลังแพ้ไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยว จะมาแก้แค้นหรือจะมาทำให้อายกว่าเดิมนะเฮ้ยไม่ได้หรอกมั้งเออต้องแก้แค้นเลยเฮ้ยรอบนี้รอบสุดท้ายมาต้องแก้แค้นให้ดีๆเดี๋ยวเราต้องเอา เอ่อพี่มังกรจอมแก่นของเราออกมาครับผมเออไม่ได้ไม่ได้ มังกรจอมแก่นนี้ต้องต้องออกมาที่หนึ่งเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 เฮ้ยจึ๊บโอเคข้ามมาได้ ชึบโอ้โหถามจริงรีบมาหาอะไรวะเนี่ย นี่มึงจะเล่นรีบขนาดนี้นะโอ้โหเหมือนกันต้องรีบครับผมอืมเหมือนกับเมียเสียบเสียบเตารีดไว้ต้องรีบไปถอดอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่มีใครมา จึ๊บเฮ้ยเจอแล้วเหยื่อหนึ่งตัว โอ้ยเดี๋ยวทำไมเหยื่อมันมีเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหยื่อมัน <laughs> เหยื่อมันมีอ๋อเดี๋ยวเหยื่อมีชุดเกราะเต็มเลย เฮ้ยไม่เป็นไรเอานี่รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวรอบนี้ผมชนะให้ดูด่านนี้คือด่านถนัดของผมเว้ยเดี๋ยวผมจะชนะให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าโม้ อืมครับผมทุกวันนี้กูว่าโม้อยู่แล้วแหละครับ มายังไงก็ชนะเชื่อผมสิ เฮ้ยเชื่อผมยังไงก็มึงโดดยากจังวะ ยังไงก็ชนะ เออนี่โอ้โหนี่กางเกงมาแล้วปุ๊บเสื้อเกราะ thank you น้ำยาเราไม่ใช้เราใช้ไม่เป็น โอเค มา เอา enchant ก่อนเลยครับผมอันดับแรก enchant เสร็จเราก็ต้องค่อยๆต่อครับผมเอ่อการเล่นมินิเกมนี้ต้องเล่นแบบอย่างมีสตินะครับผมแต่ไม่ใช่ว่ามีสติก่อนสตาร์ทนะไม่ใช่อันนั้นมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องมีสติก่อนจะฟันครับผม เออก่อนจะฟันอะไรเนี่ยเราต้องมีสติก่อน อืมแล้วถามว่าทุกวันนี้มีสติไหมก็ไม่แหละครับเจอใครก็ฟันหมดเลยครับผม ถามว่าเลวไหมก็เลวครับผมเออนิสัยใจคอเดิม <laughs> โอ้ my god เอ้ยเอ้ยเอ้ยเปิดชื่อแอปเปิลทอง thank you เอ้ยแอปเปิลทองมึงยัดเข้ามาในตัวดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าคือผู้ใด <laughs> เจ้าคือผู้ใด เอ้ยยิงมันลูกเอ้ยยิงมันลูกเออจัดการมันเลยลูกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันฆ่ามาแล้วลูกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมึงตีโหดมากโอ้โอ้เดี๋ยวมึงโอ้โหลูกลูกลูกกูเหมือนมีไม่มีตัวช่วยเลยเลย <laughs> เดี๋ยว โอ้โหตายยากมากไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวนะ ถอด อะถอด อะใส่ โอเคได้ใจความครับผม มาเรามีชุดเกราะเรืองแสงเต็มตัวแล้ว เราพร้อมที่ไปจะไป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 เจือกหรือยัง อืมถ้าเราพร้อมที่จะไปเจือกแล้วเราก็ต้องวิ่งเลยครับ ข้ามาแล้วเฮ้ย จอมเจือกในตำนานข้าคือจอมเจือกในตำนานท่านท่านรู้จักข้าหรือเปล่า เว็บจอมเจือกนี่ไงบอกแล้วพ่อข้าในจอมเจือกตัวจริงกระทิงแดง เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวครับผม thank you โอเคใส่ไว้ยิงที่ไหนลูก <laughs> เหลือเหลืออยู่ตัวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกลูกข้างหลังลูกข้างหลังลูกเอ้ยข้างหลังเลยโอ้โหมึงตีรัวมากโอ้โจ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 กูตายกูตายกูตายไหมเนี่ยกูตายไหม เออเดี๋ยวกูตายไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ครับก็คลิปนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะที่ไม่สามารถชนะได้ เพราะว่า <laughs> มันเล่นไม่เก่งอ่ะ เออเล่นไม่เก่งก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะเออโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะไปละฮะสวัสดีครับ เหนื่อยเหลือเกินพ่อจ้า แทบจะร้องหาพ่อเลยนะ